อ่าละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ตาคลิปนี้จะมี replay สุดยอดของ ไอ ดี ผมเองมาให้ดูนะ ก็แต้มผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะโอเคพันหกร้อยเจ็ดสิบสามนะ ก็มีให้ทั้งหมด สอง replay ให้ดูที่ผมเอามาให้ดูกัน มาเริ่มจากตาแรกกันก่อนเลยดีกว่า ฝาก Slam Dunk C Champion Cup ด้วยนะครับ ใครอยากสมัครก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลย ไปแสดงฝีมือกันได้เลย ใกล้จะปิดรับสมัครแล้วนะ line up ของทีมผมก็เป็น line up ขี้โกงนะเหมือนเดิม เป็นฮานากาตะ ลิง แล้วก็มิยางิ อีกฝั่งเป็นเซนโดก่อนแหละ แล้วก็ฟุกุดะนะครับ แต่ถึงเอาไงดีตอนนี้ line up นี้มันก็ไม่ได้เก่งแบบเก่งเวอร์แล้วเนาะ มันก็ทุกคนก็เริ่มแบบรู้วิธีแก้ทางกันแล้ว รู้นู่นรู้นี่กันแล้วว่าต้องแบบต้องกัน comp นี้ยังไงอะ ป่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ jump ball แรก ก่อนและได้ไปครับผม บอลอยู่ที่ฟุคุดะ คืนมาที่เซนโดก่อน เซนโดเล่นหลังกอและ layup จังหวะสองไม่รอดครับผมเฮียตะตบได้จังหวะนี้ทำได้ดีนะ เข้าไปตบได้ บอลอยู่ที่มิยางิ ขึ้นไปหลอก layup ส่งมาเคียวตะ โดด dunk ไปเลยครับผม ลูกแรกนำไปก่อน สองต่อศูนย์นะ แต่เวลาเหลืออีกเยอะครับผม มาที่เซนโดเข้าไป layup ฟุคุดะ layup หนึ่งเอ้า layup สองไม่มีคนคอยซ้อนครับผม จังหวะนี้ฮานากาตะ เหวอหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่เป็นไรมี My Bad มานะบอลอยู่ที่คิโยตะขึ้น layup เองเลยครับผมเพราะว่ากอและนะ เดินเข้าไปประกบฮานากาตะลึกเกินไปหน่อยทำให้แบบเกิดช่องว่างใต้แป้นและเซนโดล้มด้วยเมื่อกี้นี้ถือว่าคิโยตะตัดไอเรียวตะตัดสินใจได้ดีเลยครับ จังหวะนี้ฮานากาตะแก้ตัวไว้ได้ครับผมตบฟุกุดะ layup หนึ่งชดใช้ไปเมื่อกี้นี้ จังหวะนี้คิโยตะกระโดดหลอกยิงแบบใกล้ๆแป้นเลยนะ แต่เซนโดกับฟุกุดะโดดตบจังหวะ dunk ไปแล้วนะ ก็เลยโดดตบไม่ได้แล้วจังหวะนี้ ก็ฮานากาตะตบได้อีกลูกนึงครับผม เป็นเรียวตะเก็บบอลได้เฮียวตะหลอกมาเฮียวตะ step back ครับผมลูกนี้โล่งๆแต่ไม่ลงนะเสีย rebound ด้วยซวยอะไรอย่างนี้ครับผมเคียวตะบอลอยู่ที่เซนโดคิโยตะโดดมาบล็อกได้ครับผมจังหวะนี้ทำได้ดีนะสำหรับคิโยตะเรียวตะส่งมาฮานากาตะส่งกับคิโยตะคิโยตะต้องส่งกลับให้เรียวตะครับผมเพราะให้เรียวตะเป็นคนขึ้นเกมคิโยตะ dunk ช้าๆไปลูกนี้ คะแนนเริ่มทิ้งห่างแล้วนะครับ แต่ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ บอลอยู่ที่เซนโดโดดมา layup สองลูกนี้ตบไม่โดนนะคิโยตะมาไม่ทันหรือเปล่าตำแหน่งอาจจะไม่ถูกนะครับผมในจังหวะนี้เรียวตะมี ultimate อยู่ทำยังไง กระโดดไปเข้าไป layup หลังแป้นครับผมลูกนี้ก่อนแล้วตบไม่โดนนะ ตั้งเกมกันใหม่ครับผมสำหรับทีมสีฟ้า บอลอยู่ที่เซนโดส่งมาฟุคุดะ ขึ้น layup หนึ่งนะแต่คิโยตะตบไว้ได้นะลูกนี้ เรียบร้อยอีกลูกครับเซนโดจะมา fadeaway ต่อหน้า อ๋อลูกนี้ dunk เข้าไปครับผม โดนตบนะ จังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีมากครับผมไม่แน่ใจว่าใครตบนะ ต่อมาบอลอยู่ที่เรียวตะส่งมาฮานากาตะจะยิงหรือเปล่าลูกนี้เข้ามาวงในแล้ว fadeaway โล่งๆครับผมลูกนี้ทำได้ดีนะสำหรับฮานากาตะน่าจะเป็นสกอร์แรกของเขาครับผมในเกมนี้เหลือสองนาทีนะนำอยู่ สิบสองต่อหก ถือว่าเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยครับผม ตั้งเกมกันใหม่ครับทีมสีแดงเขาจำเป็นที่จะต้องการเพิ่มช่องว่างนะ บอลอยู่ที่คิโยตะคิโยตะหลอกโอ้โหรอบนี้ขึ้นเองครับโล่งๆแต่ไม่ลงอะไรกันเนี่ยซวยเหลือเกินสำหรับทีมสีแดงนะเพราะก่อนหน้านี้คิโยตะก็ยิงโล่งๆไม่ลงไปหนึ่งลูกนะ เซนโด layup สองจังหวะครับผมแต่รอบนี้คิโยตะไม่ปล่อยแล้วนะตามมาตบทัน รอบนี้เรียวตะบอกโล่งๆไม่ลงสองลูกให้มันรู้ไปดีกว่า ทางบอลอยู่ที่เซนโดครับผม dribble หนึ่งทีส่งมาฟุคุดะยิงแสกหน้าแบบโล่งๆเลยละกันเอ้ยไม่ใช่แบบโง่ๆเลยละกันคิโยตะนะตบไม่โดนนะผมเมื่อกี้นี้ บอลอยู่ที่เรียวตะหลอกชุดหนึ่งที dribble เข้าไป layup เองแต่ลูกนี้กอแลตบได้ครับผมเสียบอลไปนะทำให้ช่องว่างจะตามมาหรือเปล่าจังหวะนี้จะมี ultimate ของใครหรือเปล่าครับ ฟุคุดะมาจะ layup เฮ้ยไม่ใช่ครับผมจะ dunk ครับผมแต่ ฮานากาตะไม่หลงนะฮานากาตะ call เพื่อนแล้วครับว่าฉันมี ultimate นะส่งบอลให้ฉันสิ ส่งบอลให้ฮานากาตะ ultimate fadeaway เป็นยังไงตบไม่โดนครับผมจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีนะอย่างน้อยยังเก็บบอลมาได้นะทำให้ช่องว่างยังคงเท่าเดิมนะเพราะว่า ถ้าเกิดยิ่งช่องว่างลดลงนะโมเมนตัมมีโอกาสเป็นโอ้โหฮานากาตะเอาจัดเลยครับจังหวะนี้ตบ ultimate เซนโดได้ด้วยแต่ว่ามี ultimate อีกอันหนึ่งของฟุคุดะนะรอบนี้ตบไม่ได้แล้วครับผมสักคนเลย บอลอยู่ที่มิยางิอีกครั้งหนึ่งครับมิยางิโอ้โหรอบนี้ยิงเองครับผมลงลงลงแล้วนะครับเพราะว่ามี buff ของ ultimate นะทำให้ ยิงแม่นขึ้นนะ เซนโดเข้าไปเลสองจังหวะแต่จังหวะนี้ฮานากาตะอ่านใจเลยครับผม โอ้โหมาคีอุตส่าห์โชว์หล่อนะตบเซนโดได้แต่ว่าตบฟุกุดะไม่โดน แต่เกมก็น่าจะเป็นของพวกเขาแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้เวลาเหลืออีกเพียงแค่ห้าสิบวิเท่านั้นอ้าวฮานากาตะเล่นเชิงกับเซนโดครับผมยิงแสกไปไม่ลงนะลูกนี้ แล้วก็อะไรก็ rebound ไว้ได้ครับอ้าวแต่ลูกนี้ฟุกุดะก็ไม่ลงเหมือนกันฮานากาตะแก้ตัวครับผมโดยการเก็บ rebound คืนมาได้แล้วก็มิยางิแอบลักไก่ยิงไปโล่งๆ บอลส่งมาฟุคุดะ layup หนึ่งอีกแล้วครับผม แต้มจากฟุกุดะนี่รู้สึกว่าจะมาจาก layup หนึ่งซะส่วนใหญ่หรือเปล่านะ ก็ลิงครับผม dunk ครับผมไม่ได้ทำแต้มเลยนะหลังจากเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ทำแต้มมานานนะหลังจากช่วงต้นเกมนะจังหวะนี้ก็เลย dunk ยัดเข้าไป ทำให้ทิ้งห่างเป็น ยี่สิบสองต่อสิบสี่ นะแล้วเวลาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ วินะน่าจะชนะแบบ confirm ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิโยตะเอ้ยไม่ใช่ฮานากาตะรอบนี้ขออีกทีหนึ่งครับผมยิงแสกๆหน้าเซนโดไปก็เรียบร้อยครับผมลง play สุดท้ายหรือเปล่า ของฝ่ายสีน้ำเงินส่งมาฟุคุดะลูกนี้รบกวนนะแต่ลงอยู่ดี มาครับผมนี่น่าจะเป็น play สุดท้ายแล้วครับผมบอลอยู่ที่เรียวตะ เรียวตะดูจังหวะหลอกชูตเรียบร้อยชูตเองครับผมรอบนี้ลงด้วยนะถึงแม้จะรบกวนมาแม่นอะไรเอาท้ายเกมเนี่ยจังหวะนี้ ก็ตบส่งท้ายไปครับผมสำหรับฮานากาตะนะก็จบเกมไปนะแต้มอยู่ที่ ยี่สิบหก ต่อ สิบหก เกมนี้ที่ได้ว่า เล่นได้ดี ทั้งทีมเลยดีกว่า เอ็ม วี พี ก็เป็น อ่าคิโยตะของคุณแม็กดูเวลนะครับ สิบสอง แต้ม เจ็ด assist แล้วก็ สี่ ฟอร์บอลนะส่วนผมได้ไป แปด แต้ม ห้า บล็อก หนึ่ง assist แล้วก็ สาม ฟอร์บอลครับผมก็เดี๋ยวมาดูเกมต่อไปกันดีกว่านะที่ผมเอามาให้ดู มาครับผมเกมต่อไปนะสำหรับ line-up ผมผมก็เป็น ฟุคุดะกอแลแล้วก็มิยามาสึอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นซากุรางิ โลนแล้วก็คิโยตะแล้วก็ฟูจิมะคือเป็น line-up ที่แบบ จะพูดก็คือฝั่งผมเนี่ยเกมบุกจะเดือดกว่าแต่ว่าฝั่งเขาก็แลกมาด้วยเกมรับเนี่ยเขาจะแน่นหนากว่านะคือกินกันยากเหมือนกันครับผมสำหรับ line-up นี้นะ jump ball แรกครับผมดูซิว่าจะเป็นใครจำได้เป็นซากุ jump ball ไปได้ครับผมบอลอยู่ที่ฟูจิมะแต่ว่ามิยามาสึประกบอาจจะยิงยากหน่อยเอ้าไม่ยากแล้วครับลูกนี้ dip มาโล่งๆเลยนะถือว่าผิดพลาดนะครับผมสำหรับมิยามาสึ มาครับผมบอลอยู่ที่มิยามาสึรอจังหวะกระดึบยิงโล่งๆลูกนี้ลงไปครับผมจังหวะเมื่อกี้นี้ซากุระงิเขาก็โดดตบจังหวะแรกนะแล้วเหมือนฟูจิมะติดสกรีนกอแล้วก็เลยแบบ โล่งเลยสบายเลยครับผมลงอยู่แล้วนะโล่งๆมิยามาสึจะปิดฟูจิมะอยู่หรือเปล่าครับผมต้องแก้ตัวหน่อยแล้วลูกนี้ซากุยิงมาครับผมโดนรบกวนแล้วก็ฟุกุดะ rebound ไว้ได้นะ มิยามาสึหลอกชูตแล้วก็ส่งไปให้ฟุกุดะเมื่อกี้เป็นการดึงตัวประกบครับผมดึงออกมาได้สามตัวเลยนะเพราะลิงเนี่ยกลับไปไม่ทันนะฟุกุดะยิงโล่งๆมิยามาสึ บอลอยู่ที่ฟูจิมะ ฟูจิมะกดเลี้ยงบุกหนึ่งทีกระเดิบมาข้างหน้า ลิงขึ้น dunk แบบธรรมดานะครับผมแต่โดนตบไว้ได้แล้วก็มิยาสึเก็บบอลไว้ได้ครับผม ลูกนี้ส่งมากอและจะเหมือนจะวิ่งไป rebound หรือเปล่าครับ ยิงอีกลูกหนึ่งไม่ลงนะลูกนี้โหเสีย rebound ด้วยนะแต่ลูกนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนิดนึงครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะขึ้นนำแบบเพิ่มความห่างนะ ให้ฟุกุดะทำแต้มชัวร์อะไรอย่างนี้อาจจะดีกว่า ลูกนี้ฟูจิมะยิงสามแต้มมิยามัสึวิ่งมารบกวนทันนะครับผมพอวิ่งค่อนข้างเร็วอยู่นะ โอ้โห ลูกนี้ steal ทีเดียว แล้วก็ซากุครับผมรับบอลไปยิงโล่งๆโล่งได้ยังไงลูกนี้ เอาละครับไม่เป็นไรตั้งเกมบุกกันใหม่มิยามาสึส่งให้ฟุคุดะฟุคุดะยังไม่เล่นครับผมส่งกับมิยามาสึ กด ultimate ครับผมไม่โดนบล็อกนะ แต่ก็ไม่ลงครับผมลูกนี้ถือว่าแย่เหมือนกันนะ เพราะว่ายิงไปแล้วลูกหนึ่งแล้วก็ ultimate เนี่ยควรจะลง แต่ว่ากออะไรก็ rebound แล้วก็ทำแต้มเองไปครับ ยังคงรักษาระยะห่างได้อยู่นะอ้าวลูกนี้รับบอลไม่ติดมือครับสำหรับซากุรางิอ้าวจังหวะนี้อีกแล้วครับผมถือว่ากอและทำได้ดีนะจังหวะนี้ เพราะว่าเขาสกรีนบังฟูจิมะไม่ให้มาทางนี้ครับ แล้วก็ซากุรางิโดดตบจังหวะแรกนะทำให้มิยามาสึกระเถิบไปแล้วก็ยิงโล่งๆลูกนี้ขึ้น dunk แต่ว่าติดบล็อกครับผม ขึ้นอีกรอบนึงโดยซากุรางิก็ยังติดอยู่นะ อ๋อแต่ลูกนี้ครับผม layup สามมัญชน ลงไปแบบนิ่มๆเลยครับ บอลอยู่ที่มิยามาสึเล่นกับสกรีนส่งมาฟุคุดะใต้แป้นไม่มีใครก็ layup ไปครับผมแบบไม่มีใครบล็อกเลย ถ้าไม่ลงอีกก็จะซวยเกินไปนะ บอลอยู่ที่ซากุ ซากุกระโดดยิงเลย โอ้โห รบกวนรุนแรงนะ แต่ลงนะ คือรบกวนของมิยามาสึนี่ก็ถือว่าเป็นรบกวนที่แบบรุนแรงเหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้นี้ก็ลงนะ มิยามาสึรับบอลกระดึบยิงตรงกลางหลังสกรีนนะครับผมจังหวะนี้ต้องชมทั้งกอแลแล้วก็มิยามาสึเลยนะ เพราะว่ากอแลเนี่ยสกรีนโดนคิโยตะพอดีแล้วมิยามาสึก็ reflection ไวครับผมกดยิงทันทีที่คิโยตะติดสกรีนนะก็เลยขึ้นโล่ง ลูกนี้ก็เรียบร้อยไม่มีคนมาซ้อนนะ จะหมดใจแล้วหรือเปล่าครับสำหรับซากุรางินะ เพราะว่าปกติเห็นว่าจะมาคอยซ้อนมิยามาสึอยู่ ลูกนี้ก็ dunk เลยละกันแต่ว่าไม่ผ่านบล็อกนะครับผม อ้าวเรียบร้อยครับผมคอ จี จี กดยอมแพ้เลยนะ เพราะว่าคะแนนห่าง สิบ แต้มแล้ว หนึ่งนาทีครึ่ง คืออาจจะทันแต่ว่าโอกาสที่จะทันมันก็น้อยอยู่พอสมควรครับ ก็เลยตัดสินใจยอมแพ้ไป ก็ เอ็ม วี พี ตานี้ก็เป็นมิยามาสึครับผม สิบสอง แต้ม สอง แอสซิสต์นะ แล้วก็สอง ฟอร์บอล อ่ะเอาจริงๆนะกอแล้วเนี่ยเล่นดีมากๆครับผมตอนตานี้ก็ทำไป สอง แต้มแล้วก็สอง rebound นะ หนึ่งบล็อก สาม แอสซิสต์แต่ที่ดีก็คือกอแรสกินค่อนข้างดีนะ เอาละครับ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป ศึกสุดยอดที่ผมเอามาฝากกัน สอง คลิปนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดผม อันดับลงไปเยอะๆ แล้วผมไต่ขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวจะมีคลิปศึกสุดยอดของ ไอ ดี ผมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย